สวัสดีครับทุกคนมาเจอกัน อี พี สอง อีกแล้วครับต่อจากเมื่อวานนี้ ยังหาปลากันกับทีมงานคุณภาพเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็ขมักเขม้น คนฟิตน้ำก็ฟิตไปนะครับ คนหาปลาคนงมก็งมไป นะครับโอ้ปวดเอวเสียเหลือเกินเพื่อนเร็วๆหน่อยเพื่อน ช่วยกันช่วยกันช่วยกันงมมันจะมืดค่ำก่อนเดี๋ยวตะเวนจะตกดินเออเดี๋ยวตะวันจะตกดินโอ้ลืมไปโอ้งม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 โอ้ปวดเอวซะเหลือเกินเพื่อน โอ้ปวดเอวช่วยกันช่วยกันเร็วๆเดี๋ยวจะมืดค่ำก่อนเดี๋ยวจะหาปลาไม่ทัน โอ้ย เอาคันนาเราก็จะขาดเยอะแล้ว หาปลาเพื่อนหาปลาเร็วๆอย่ายืนบ่อยซะเหลือเกินเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จจะมืดค่ำก่อน โอ้งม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  โอ้ยนี่นี่นี่ตรงนั้น งมไปโอ้หันหน้าหันหลังเลยเราปวดเอวไหนสวิงมาสวิงมา เดี๋ยวเราจะเอาสวิงมารัดน้ำตรงนี้แล้วก็จะปล่อยน้ำเอาปลาฝั่งทางนี้ โอ้มีปลาหรือเปล่าเนาะ อย่าเดินบ่อยเพื่อนอย่าเดินบ่อย อย่าอู้งานอย่าอู้งานรีบเก็บปลาเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน ไม่ไหวช้าเสียเหลือเกินงัดไม้ออกนี่เอาสวิงใส่ดีกว่าเฮ้ยเอาเอาเอาออกก็ออกอ่ะโอ้ยปวดเอว ปวดเอวเลย มีปลาไหมครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนโอ้มีอยู่เอาเอาเอาไปเอาไป ล้างแล้วก็เอาไปใส่ถังไว้ มามารัดอีกรัดอีก โอ้ยปวดเอวปวดเอวโอ้ย ปวดเอวซะเหลือเกิน เอาเปิดออกเอา เอาไม่เปิดแล้วปิดเลยเดี๋ยวเราจะซ่อนเอาดีกว่าโอ้มีปลาหรือเปล่านี่ เขย่าดูสิ ไม่มีเอารัดต่อเอา โอ้ยปวดเอว ไปเรื่อยๆเอามาฟังเสียงพิณต่อนะครับเพื่อนๆฟังเสียงพิณต่อนะครับ เสียงภาษาไทยลุงศักดิ์ Channel เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอบคุณมากครับ คนพากย์ก็เหนื่อยไม่ไหวครับ ฟังมาฟังเสียงพิณต่อนะครับเพื่อนๆ
หาเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เบิดแล้วบัดนี้ นะครับบัดนี้เราก็จะได้สูบน้ำจากห้วย ได้สูบน้ำจากห้วยลงมาใส่นะครับพุ่น ถ้าฟังผมก็เป็นห้วยนะครับสูบน้ำกลับขึ้นมา ปลาที่เราเอาเบิดเข้ากะ โอ้ปลายังบ่อนอยู่พุ่น เขาก็สิ ได้น้ำใหม่เนาะเพิ่นก็สิได้น้ำใหม่เพิ่นก็สิ ดีใจเพิ่นก็สิได้น้ำใหม่ขึ้นมาใส่เพิ่น นะครับฟื้นขึ้นมาอีกนะครับปล่อยไว้ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันนะครับ ว่าไปล้างปลาก่อน นะครับสิเอาปลาไปล้างได้ไหม เอามาเอาปลาไปล้างได้นี่ อ่ะเข่งเข้า เป็นเข่งด้วยนี่เข่งกับคุ อันนี้ก็ คุถัง อ่ะมาเอามาเอาถังปลากับเข่งไปล้างได้นี่ เอาไปล้างน้ำเอ็กเอ็กเอ็ก มาเหี่ยวถังปลาไปล้างได้นี่ นี่ถังปลาเนี่ย ปล่อยน้ำมาใส่นะครับบัดนี้เดี๋ยวเขาไปล้างปลาแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าสิได้ปลาใหญ่จักตัวสิได้หลายบ่ไปไปลุ้นกันนะครับ เออหอยเอาไปน้ำเนี่ย ทั้งหอยทั้งปลา สองเข่งกับอีกถังสองถังเดี๋ยวถังนี้เดี๋ยวอาจจะเอาไปดอก มาขึ้นไปเลย ไปลุ้นกันนะครับ
โดดลงน้ำเลย
เออพี่น้องได้อยู่ได้อยู่ เอาเที่ยวเบิ่งดูปลาคอใหญ่โอ้
โอ้
โหล่ะลงดู
สอง
เออสองสอง
สาม
โอ้เพียงโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปลงน้ำแล้วไปสองนะครับสอง อันนี้ก็ได้อยู่นะครับนี่เพราะในล่างเดี๋ยวจะไปล่างก่อน นี่ วันเอา เดี๋ยวไปล่างก็ได้พี่น้องแล้วค่อยเพิ่งหยิบไป
เชื่อมเชื่อมพี่วันจะนอน
กำกล้องนะกำกล้องนะกำกล้องข้างหลังเลย เรื่อยๆจะกำกล้องลมหงายหลัง
ลบสาวไว้
โอ้ขอลงวิ่งหน่อยเขายังซักอยู่นะ มามามาจับปลาเขาเลยครับเนี่ย มาล้างปลาก่อน จับตัวนี้ ไปแล้วปลา ปลาดุกไปแล้ว เอาเลย เล่นน้ำเลยปลาดุกปลาดุกครับ เล่นน้ำ เอานะเนี่ยเนี่ยใส่นะ เอาลงเนี่ย ยกยกยกขึ้นน้ำมันบ้องตั้งต่างว่าแต่ละ อันนี้ก็เทใส่ปูนั่นเราก็เอาอันนี้มาล้ กัน ล้างที่นี่ เดี๋ยวล้างตู้ก่อน เอาเทเลยเออเทสักตู้แล้วกันนะตอนนี้มาล้าง เฮ้ยปูเลยพี่น้อง เอาดูเด้อเอาดูเอาเอาเด้อเอา เอา ดูก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวล้างถังกัน
เดี๋ยวไปปูใส่ถังใหญ่ เนี่ยถังนี่ข้างล่างเนี่ยนี่ ว่าลงล่างน้ำกันตรงยาน
เอาเนาะ เอาไหมเอาสิเอาสิไป เอาสิไป เดี๋ยวล้างอีก เอาสิ เออนี่ปูปูต้องใส่ปูยังไงนี่ ปูพี่น้อง อืมปู โอ้ยเหยียบปู โอ้ยปูปูหลายปูหลายพี่น้องปูหลาย เก็บเลย
เราก็เก็บเอาไว้
ขนาดบ่หมดเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ยมันได้ปูไหมปูหลายครั้งเนี่ย ปลาขาว ปลาขาวกับพ่อได้เยอะ เอาเก็บเอา เก็บปูเก็บปูพี่น้อง มีทั้งปูทั้งปลาเลยบัดนี้ ปลาคอใหญ่ เออ หลุดไปน้ำน้ำดิลงสาอีกคือเก่า โอ้อันนี้ปลาซิว อันนี้ปลาซิวครับพี่น้องปลาซิว มีซิวไม่กุ้ง ซิวนี่จะเสียไปยังน้องนี่ปลาซิวนี่เนาะ เรียกเอาบ่
เรียกเอา
เรียกปลาแดกปลาลาบ่เอาไอ้ปูตัวนี้ไต่ออกมา
เมื่อแต่ว่าไอ้เป็ดเรียกกับ ไก่
อืม เตรียมไปไกลเอา เดี๋ยวปูปูได้เครื่องถังแล้วพี่น้องบัด ปูได้เครื่องถังเลย นี่ปลาอันนี้ก็ปลาเอ้าปลาดุกออกแล้ว จับดีๆนะปลาดุก จับปลาดุกกันปลาดุกออกพี่น้อง ไปเข่ง ปลาใหญ่ใส่เข่งนี่ปลาใหญ่ ปลาดุกปลายังใส่เข่งนี่ อันนี้ก็ปู ปลาคอใหญ่ จับแต่ปลาคอถ้าปลาดุกปลากล้าจับ เอาออกไปแล้ว จับเนี่ยผู้ใดจับปลาดุกเก่ง ออกไปแล้ว หยุดหยุดเอาปลาดุกตัวนี้ออกแล้ว โอเค สิพาไปเบิ่งไฟแสงสี นี่นี่ อะไรก็คือปลาขาวกับปลาซิวนะ โอ้ยปูครับ เอาปลาคอใหญ่เข้าไปใส่ละ นี่ปลาคอใหญ่เข้า นี่ปลาคอใหญ่
สองตัว
เออได้สามตัวพุ่นแล้ว
พอใหญ่นี่
ตัวหนึ่งเออตัวหนึ่ง เออ สารวัตรเอาไปแล้ว คอใหญ่ตัวนึงสารวัตรเอาไป ที่ทั้งสองตัว ทั้งสองตัวใหญ่ นี่ก็สี่โอ้เกือบโลอยู่ดิน้อยเนาะ
เออ
โลอยู่บ่ โลบ่นี่
แปดโลแปดเก้าขีด
เนาะ มันแปดก็ขีดเกือบโลพุ่นแล้วนี่ เอาบัดนี้พี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วเพื่อที่ เตรียมตัวกลับบัดนี้ครับ โอ้กันเป็นเททอนกันก็สิได้ ได้ได้เกือบได้เคียงนึงอยู่ดอกเนาะ ปลาใหญ่ปลาน้อยหลายอยู่ปลาคอปลาดุกปลาดุกละหลายเนาะ ปลาดุกหลายเลยพี่น้องปลาดุกเศร้าลงบ่ได้เลยปลาดุก ปลาคอใหญ่สามตัวนะครับ อ่าสารวัตรก็เอาไปตัวนึงตัวนึงแล้ว
ลงไปจนลงมือ
อันนี้ก็อีปู
ยกขึ้นลงนะ
ปูหอย หอยก็ได้อยู่อันนี้ก็ปลาเซี่ยวปลาเซี่ยว ปลาซิวปลาสลิดเอาปลากระดี อันนี้คอใหญ่ โอ้ท่านนี่ล้างหอยอยู่ เอาหอยมาล้างนะ อ่ะ ลุงศักดิ์ก็ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเอาปลาไปไว้ก่อนไปขังก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะครับอย่าลืมไปแท็กกดติดตามลุงศักดิ์ Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ทีมงาน ปล่อยน้ำ